ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งค่ะ เรียนท่านผู้ดูแลสาขาคณาจารย์ อาจาริยอาจาริยศาสตร์ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางดาวรุ่งโสภา ผู้ช่วยผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เรือนพักสว่างใจ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มสาขาที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะคะมาแสดงความรู้สึกในการที่เรียนหลังจากที่เรียนหลักสูตรอุตมสาสมาธิแล้วนะคะ หลักสูตรอุตมสาสมาธิเป็นหลักสูตรที่พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านเขียนขึ้นเพื่อให้ศิษย์และก็ญาณุศิษย์ของท่านนะคะ ได้เรียนนะคะ เป็นหลักสูตรที่กระทัดรัดค่ะ ใช้เวลาเรียนเพียง ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ในหลักสูตรนี้มีเพียง สิบเอ็ด บทด้วยกันค่ะ เรียนจากง่ายๆนะคะ ไปจนถึงแผนผังสมถวิปัสสนา นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาเรียนนะคะ มีภารกิจการงานนะคะ เหมาะสำหรับนักธุรกิจค่ะ ก็เป็นหลักสูตรหนึ่งนะคะที่พวกเราเองได้เรียนแล้วนะคะ ก็รู้สึกมีความประทับใจนะคะ ตัวดิฉันเองนะคะ ครั้งนี้เป็นการเรียนเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะนะคะ ครั้งแรกในการเรียนนั้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่ ประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งใจมากค่ะ เสียงพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ เปลี่ยนไปด้วยความเมตตานะคะ แล้วก็ได้ปฏิบัตินะคะ เป็นการเพิ่มพูนพลังจิตนะคะ แล้วก็เป็นการสะสมพลังจิตไปด้วยกันนะคะ เรียนกันหลายๆคนนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ ที่ได้มีโอกาสเรียน แต่ครั้งนี้นะคะ เป็นการเรียนออนไลน์ การเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะ เป็นการเรียนที่สะดวกนะคะ เหมาะกับ สถานการณ์ปัจจุบันอย่างมากๆเลยค่ะนะคะ เป็นการเรียนที่ไร้พรมแดน อยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในรถนะคะ หรือว่าที่บ้านเองนะคะ ก็ การเรียนเนี่ยนะคะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มันยิ่งมีความซาบซึ้งประทับใจ นะคะ แล้วครั้งสุดท้ายที่เราเรียนเนี่ยนะคะ ความซาบซึ้ง ความประทับใจเนี่ยยิ่งทวีคูณขึ้นไป นะคะ ประโยชน์ที่ดิฉันเองได้รับจากการเรียนอุตมสาสมาธิออนไลน์เนี่ยนะคะ มีอยู่สามประการด้วยกันค่ะ ประการที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นการทบทวนบทเรียน เป็นการเพิ่มพูนพลังสมาธิของตัวเองนะคะ เป็นการ ยิ่งปฏิบัตินะคะยิ่งยิ่งได้เรียนความซาบซึ้งมันก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปนะคะการที่สองก็คือเป็นการที่ฝึกปฏิบัตินะคะเป็นการฝึกปฏิบัติ ในคนหมู่มากในเวลาเดียวกัน พลังมันก็จะมีมากขึ้นนะคะก็เป็นการปฏิบัติได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะคะและประการที่สามนะคะก็คือมีคุณธรรมที่เกิดขึ้นกับตัวดิฉันเองนะคะอยู่สามประการด้วยกัน นั่นก็คือหนึ่งมีความรับผิดชอบนะคะเราทำงานนะคะในทุกๆวันเนี่ยนะคะเรามีภาระงาน มีภาระงานต่อหน้าที่ตัวเองแล้วก็มีภาระงานหลายๆงานด้วยกันนะคะที่เราได้ปฏิบัติอยู่นะคะก็ทำให้หน้าที่ตรงนั้นที่เรารับผิดชอบเนี่ยนะคะที่เราต้องทำเนี่ย ผ่านไปด้วยดีนะคะมีพลังที่จะทำในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหลายๆอย่างเนี่ยมีพลังมาด้วยกันนะคะ กับอันที่สองนะคะก็คือ เป็นคนมีเหตุผลนะคะเป็นคนมีเหตุผลเป็นคนมีความรับรับฟังนะคะทำอะไร เขาเรียกว่ารอบคอบไตร่ตรองนะคะมีเหตุและมีผลนะคะและอันที่สามเนี่ยคะที่ตัวเองมีก็คือมีความเมตตานะคะมีความเมตตามีความ ใจเย็นนะคะใจเย็นแล้วก็เข้าใจวิถีนะคะในการที่ ในการทำงานต่างๆนะคะ สุดท้ายต้องกราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะที่เมตตานะคะมีหลักสูตรตัวนี้ขึ้นมา ขอบคุณทีมงาน หลักสูตรอุตมสารสมาธิออนไลน์ทุกๆท่านเลยค่ะที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสนะคะเรียนนะคะหลักสูตรอุตมสารสมาธิออนไลน์อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมูลนิธิสถาบันพลังจิตานุภาพทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ